คำนามกันค่ะ คำนามก็คือคำเรียกคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ หรือสิ่งที่เป็นนามธรรม เช่น เด็ก แมว กระบองเพชร เป็นคำนามทั่วๆไป ซึ่งเราแบ่งออกเป็นหลายประเภท แล้วแต่ตำรา แต่ที่จะนำเสนอเป็นการนำเสนอประเภทที่มี 5 ประเภท เป็นการแบ่ง 5 ประเภท ได้แก่ คำนามสามัญ หรือสามายนาม คำนามชี้เฉพาะ หรือวิสามายนาม คำนามบอกหมวดหมู่ หรือสมุหนาม คำนามบอกลักษณะ หรือลักษณนาม และคำนามบอกอาการ หรืออาการนาม มาดูกันว่า 5 ประเภทที่ว่านี้ จะมีลักษณะโดดเด่น หรือว่าวิธีการจำยังไง มาดูกัน คำนามสามัญ หรือสามายนาม มีชื่อเล่นว่าคำนามทั่วไป ใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของทั่วๆไป ไม่ได้เจาะจง เช่น แมว ไก่ โรงเรียน ขนม นี่คือคำนามสามัญ หรือสามายนาม มาดูกันต่อนะคะ คำนามประเภทที่2มักจะออกข้อสอบคู่กัน คือคำนามชี้เฉพาะ หรือวิสามายนาม จำไว้ว่าขึ้นต้นด้วยคำว่าวิ เป็นการเจาะจงนะคะ ก็คือชื่อคน ชื่อสัตว์ ชื่อสิ่งของ ชื่อสถานที่ ระบุแบบเจาะจง เช่น มานิตา ยาย่า เนเน่ เป็นชื่อของคนนั่นเอง ต่อไปค่ะ เป็นคำนามบอกหมวดหมู่ หรือสมุหนาม ก็คือคำที่บอกหมวดหมู่ของคำนาม เหมือนกับลักษณะนามเลย แต่ต่างกันตรงที่วางไว้หน้านาม ย้ำวางไว้หน้านาม เช่น ฝูงนก กองทหาร คณะครู เหล่าลูกเสือ นี่คือคำนามบอกหมวดหมู่ค่ะ ส่วนลักษณะนามนั้นจะเป็นคำนามบอกลักษณะ รูปร่าง รูปทรง ขนาด มักจะเป็นหน่วยนับ วางไว้หลังจำนวน วางไว้หลังจำนวน เช่น แมว1ตัว ผู้ชาย1คน หัวใจ1ดวง น้ำปลา1ขวด หลังจำนวนนั่นแหละค่ะ คือลักษณะนาม ส่วนคำนามบอกอาการนั้น เป็นคำนามที่ใช้บอกอาการประกอบด้วยการจะบวกด้วยคำกริยา ส่วนคำว่าความจะบวกด้วยกริยา หรือเป็นคำวิเศษ เช่น การกินการเดินความรักความผูกพัน แต่จะไม่บวกด้วยคำนามนะคะ นี่คือ 5 ประเภท ไปก่อน บ๊ายบาย